คิวคิวก๊อตจะยืนจุ่มให้มันดีเทเลยตรงนี้แม่แล้วเหลือคนเดียวคิวคิวก๊อตมาน็อตเอ็กซ์ดีมาแล้วจิ้มหนึ่งจิ้มสองจิ้มสาม เรียบร้อยครับผมแปดต่อศูนย์จากเพื่อนผู้รีสปอร์ต
แล้วนี้มาแล้วไนท์ฟอลหูหนวก
อุ้ย เห็นหมดนะนะ
หูหนวกและเห็นหมด โอ้แต่ว่าเห็นหมดแล้วไงกระดุมจัดให้กับเบรสซองวันไฟมาเก็บคุกกี้ไปแล้วกระดุมเอามา
ก่อนครับตรงนี้เนเวลาขวาไปก่อนฝั่งขวาเดินต่อมาแล้วเป็นการเก็บกล้องเด่นก่อนเนี่ยแต่มันคิวต่อมาครับ
เฮ้ย
นี่ฟูลเอ็กซ์คูไปได้เอ็กซ์เข้ามาอีกหนึ่งเหมือนกันเปิดฟิกเกอร์เข้ามาก่อนแล้วการเน็ตเก็บสามไปแล้วครับแล้วเป็นเอ็กซ์คูเก็บสองการเน็ตเก็บสามครับเอ็กซ์เซนคริสครับ
จะฟอลไลน์หรือโรลลิงทันเดอร์โรลลิงทันเดอร์ถึงไหมหลุดไหมหลุดมาหยงโยงมานิดนึง
โอ้ยแต่เขา
ทันไหม
เอ้ย
โอ้ย ยังได้อยู่ฮะท่านผู้ชมฮะ
โอ้
ฟุกกี้
โอ้ย
โอ้แล้วฟุกกี้ค่ะไปเก็บป้องกอเลสมาได้เลยแล้วกระโดดลงมา เอ็กซ์ ทู พยายามหาอยู่แล้วบาแสบเข้าไป อ้าวแล้วไปตัดเดียวเองมาได้แล้วรู้แล้วว่าอยู่ในซ้ายเอาแล้วฟุกกี้เก็บเฮ้ย
เฮ้ยแปลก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 
เฮ้ยแล้ว
แล้วคุกกี้เก็บสี่หลังเด้งเข้ามาต่อจะไม่ได้นายเก็บไปหนึ่งเอาหามาต่อเอาหาแต่มันอยู่ต่อเอาหา
โอ้ย โอ้ย
ปริญญาโอ้ยแล้ววิ่งมาดิบๆวิ่งมาดิบๆเอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งแล้วโดนตัดกลับมาเป็นเอซีครับส่งแฟดออกมากระโดดลงมาแบบเปิดๆที่ลาสกระโปรงบาร์แท็กส่งตัวเองเข้าไปในบอมไซด์บอมไซด์แล้วในไดฟ์อยู่แต่เป็นสแกรี่สแกรี่สองคิวแล้วเก็บสี่ครับ
อ้าว ไหลไหลขึ้นมา
แล้วอัดเอาเลือบๆเอาแล้วสอง
โอ้ย
แล้วเขาเข้ามาในไซต์แล้วค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเราได้สองเลย
โอ้โห เปิดมาฮันเตอร์ฟิรีไลท์ก็ใส่ต่อมาลัดออกมาแล้วลัดเก็บหนึ่งไปตรงนี้ลัดมาฝั่งซ้ายแล้วลัดต้องไปคิวต่อมาฝั่งขวามาอัลเลอร์เก็บไรกาขึ้นไปแล้วลัดอัลเลอร์แล้วครับโอ้ยครับ อัลเลอร์ตรงนี้เหลือคนเดียวไกลๆเข้ามาแล้วโดนลัดเก็บแจ็คมุมคัมบี้มาแล้วเชนนี่เห็นหนึ่งก็มาได้ก่อนครับเอาแล้วเจนนี่ แต่ไลกามีดาโมขวางไว้อยู่แล้วเห็นแวบๆเชนนี่เอาให้นะไม่
เอ็กซี่ใช้สเน็กไบต์อ่ะดึงเวลาไว้แล้วมาอย่างนี้เรียบร้อยค่ะเคนนี่โดนยิงตัดไปแล้วได้
เอามาครับไร้กาดตรงนี้แล้วเดินเข้ามาก่อนเลยครับตอน เอ็กซ์ ดี แล้วแล้วมันเกี่ยวกับตอน เอ็กซ์ ดี ที่มาเก็ตโอ้โหแล้วพลังยังมาต่ออีกตอน เอ็กซ์ ดี ตอนนี้พินอคคิโอเดินชิดฝั่งซ้ายต่อมาและลากต่อข้างล่างเป็น เอ็กซ์ ซี ครับกดมาต่อแล้วตอน เอ็กซ์ ดี เก็บ เอ็กซ์ ซี ไปที่ไม่เกี่ยวกับตอน เอ็กซ์ ดี ครับ เค ไอ เอ็กซ์ ไม่ได้เจ้าเต้ขึ้นมาอีกหนึ่งเหมือนกันแล้วน็อต เอ็กซ์ ดี เก็บลายจะพีออกมาแต่ว่าโดนเอาฮาเทกออกมาได้อยู่ดีฮะแล้วการเน็ตเดินชิดต่อมาที่ยูฮอที่หกเก้าแล้วการเน็ตเก็บหนึ่งเหมือนกันเอาฮามาฝั่งขวาแล้วกดต่อมาเอาฮา triple kill ไปเลยโอ้โห